วันนี้นะครับขอสัมภาษณ์พี่กิตนะพี่กิตเป็นผู้เข้าร่วมนะครับ
ครับ
งาน meeting นะครับ Bank Trader สองพันยี่สิบสามนะครั้งที่สามนะจะสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศงานแล้วก็วันนี้ได้ความรู้อะไรบ้าง
ได้ทบทวนความรู้ที่แบบเหมือนก่อนหน้านี้ก็ได้มาเรียนมันก็อาจจะห่างหายไปเยอะ
ครับ อืม
<laughs> อาจจะแบบตามสูตรตามใจฉันเยอะนะครับมามาในวันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นการทบทวน
อ่า ครับครับ อืม ทบทวนเนาะ
แล้วก็
อ่า
อิ่มได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆที่แบบ
เพื่อนๆด้วย
อ่าอยู่ในวงการเดียวกันครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ได้รางวัลด้วยก็รู้สึกแบบยิ่งอิ่มเข้าไปใหญ่เลย <laughs> ใช่ครับ
อืม ยิ่งอิ่มเข้าไปใหญ่โอ้โหเนาะ
ครับ
นะครับเป็นไงรางวัล ไวไหมโอนให้ไวไหม
ก็ ไวครับ
ไวมากเลยเนาะโอเค
ทัวร์นาเมนต์แป๊บเดียวโอนเข้าบัญชีได้เลยครับ
เริ่มเป็นแป๊บเดียว สุดยอดนะพี่กิตก็นะเป็นที่สอง
ใช่ครับ ได้อันดับสองใช่ครับ
ของ ของวันนี้นะครับนะ
ครับ
โอเคนะอาหารอิ่มไหมอร่อย
ได้เลยครับ
นะพี่กิตมาจากไหนนะ
มาจากพัทยาครับชลบุรีครับ
พัทยาขับรถมานะกี่ชั่วโมงเลย
ครับผม ก็อ่าประมาณสี่ชั่วโมงครับสามชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมงใช่ครับ
สี่ชั่วโมง โอเคถึงเมื่อคืนเลย
ถึงเมื่อคืนตอนดึกครับ
โอเคนะก็ยังไงก็พี่กิตขอบคุณมากแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่สัญญา นะครับวันนี้มางาน
ค่ะ
meeting ได้รับความรู้อะไรบ้างครับวันนี้
อ๋อ ได้ประสบการณ์แล้ววันนี้แต่ละคนมาเอาแบบทักษะแต่ละคนที่ฝึกมาแชร์กัน
อืม
เราก็ได้ประโยชน์มากมาย แล้วเราก็จะนำไปปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ในสิ่งที่เราเจอมาว่าคนนี้เขาทำกันอย่างนี้อย่างนี้นะ ถึงผ่านได้แต่ละจุดนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ การฝึกฝนทุกวันมันจะมีผลทำให้เรา
อืม
เรียนรู้กราฟที่ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะว่าทำยังไงบ้างมันถึงจะ ได้เงิน
วันนี้พี่ชัญญาก็มาจากมหาสารคามเลยนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับก็ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะแล้วก็ขอให้ปังๆนะส่งการบ้านกันมาเหมือนเดิมเลยแล้วก็ส่งกันปังๆว่าส่งที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ส่งเหมือนเดิม
สี่พัน ห้าพัน นะ
ได้ค่ะ
ขอให้พี่ธัญญานะครับปังๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายกล้องนิดนึงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ชูอ่ะพี่ชูมาจากอ่างทอง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างขอสัมภาษณ์บรรยากาศในวัน meeting เป็นยังไง
บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนทุกๆครั้งที่โค้ชจัด
อืม อ่ามาทุกครั้งไม่พลาดวันนี้พี่ชูฝากขนมมาด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะเป็นคนทำขนมอยู่แล้ว
นะคะ ทุกครั้ง ค่ะ ทำค่ะ
นะ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยทำเนาะ
อืมครับ
ไปอยู่กับ ไอ คิว ซะส่วนใหญ่
<laughs> โอเควันนี้บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เจอเพื่อนๆนะคะ
อืม
ก็มีความสุข happy ดีนะคะ
อ่า
จากจากที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแต่ละคนที่นั่งคุยกันอะไรกันเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ อืมได้ได้เป็นประสบการณ์เนาะเป็นไงอาหารวันนี้เป็นไงครับบ้างครับ
ค่ะ อาหารก็อร่อยดีค่ะ
โอเคอร่อยดีนะวันนี้ความรู้ทบทวนสูตรถือว่าดีไหม
ดีค่ะ
โอเค
ดีดีมากเลยวันนี้
ดีมากเลยเนาะแล้วก็วันนี้นะครับ
ค่ะ
นะลุ้นๆนิดนึงเรื่องรางวัลนะไม่ได้ไม่เป็นไรรอครั้งหน้าเออ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ซีเรียสที่ตั้งใจมาไม่รางวัลก็ เป็นเรื่องปกติใครก็อยากได้
อ่าปกติเนาะ
แต่จริง
ใช่ทบทวน
ๆแล้วอยากมาทัวร์แล้วก็มาเจอเพื่อน
เรื่อง โอเค นะครับนะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่ชูมากนะแล้วก็ขอพี่ชูเดินทางปลอดภัยนะครับบ๊ายบายครับ
ๆค่ะ ค่ะขอบคุณโค้ชเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับบ๊ายบายกล้องด้วย นี่ mini heart สวัสดีครับพี่เสือมาจากจังหวัดไหนครับ
สวัสดีครับ มาจากกทมครับ
ขับวินมานี่ อ๋อไม่ใช่นะขับรถยนต์มานะครับสอบถามนิดนึงนะครับว่าวันนี้นะครับบรรยากาศ meeting นะครับ Bank Trader สองพันยี่สิบสามเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สนุกแล้วก็ได้อะไรเยอะแยะเลยครับ ได้ความรู้เพิ่มอีก
ได้ความรู้
ได้เพื่อนอีกได้แนวคิดอีกหลายอย่างเลยครับ
ได้เพื่อนนี่ได้แนวคิด อ่ากับข้าววันนี้เป็นไงฮะอร่อยไหม
ข้าวอร่อยครับกับข้าวอร่อย
เออนะเห็นไหมมาจากกรุงเทพเลยนะก็มาสู่ลพบุรีนะครับมานะครับ meeting นะ นะโอเคแล้วก็วันนี้ก็เดินทางกลับเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับเดินทางกลับเลยครับ
อ่าก็บ๊ายบายกล้องนิดนึงนะครับบอกว่าเยี่ยมนะ